ครับวันนี้จะมาทดสอบนะครับ วิทยุกระเป๋าหิ้วเล็กน่ารักนะครับ สวยเสียงดีเสียงดังนะครับ มาจากญี่ปุ่นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้ AIWA นะครับ ซี เอส พี ห้าศูนย์หก ตัวนี้นะครับ ใช้งานได้เป็นปกติทุกอย่างนะครับ รับคลื่นวิทยุนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม บ้านเราได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีรับคลื่นทีวีด้วยนะครับ แต่ว่าปัจจุบันเขาคงเลิกส่งไปแล้วนะครับ อาจจะรับได้เป็นบางพื้นที่นะครับ ตัวนี้นะครับ ช่องใส่เทปนะครับ ก็เปิดแบบนี้นะครับ สะอาดนะครับ หัวเทปยังดียังแจ๋วนะครับ หัวเทปยังไม่สึก แล้วก็เล่นได้อัดได้นะครับ กอไปกลับได้แข็งแรงนะครับ สายพานเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเครื่องขนาดกระทัดรัดมากนะครับ หิ้วพกพาไปไหนมาไหนได้นะครับ ตัวนี้สามารถพับหูพับนะครับ พับได้นะครับ เล็กนิดเดียวนะครับ ไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ และเป็นระบบสเตอริโอด้วยนะครับ สองลำโพงนะครับ ตัวนี้ ความกว้างนะครับ ยี่สิบแปดเซนติเมตร สูง สิบเซนติเมตร หนาประมาณ ห้าเซนติเมตรนะครับ ใส่ถ่าน เอ เอ นะครับ ใส่ถ่าน เอ เอ สองก้อน เอ่อ สี่ก้อนนะครับ สอง เอ สี่ก้อนนะครับ นี่ครับ ใส่ถ่านนะครับ ก็ทุกอย่างก็ใช้งานได้เป็นปกติทั้งหมดนะครับ แล้วก็สภาพดีนะครับ ใครอยากได้วิทยุพกพากระเป๋าหิ้วนะครับ ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ เอาไว้ฟังเล่นๆ ฟังหัวนอน ฟังข่าว ฟังอะไรได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ภาครับวิทยุให้ฟังก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวชักเสาก่อนนะครับ
มองไกลๆยังรู้
ผู้ลังคน อายบ่มี อนาคตอายจับกุ้งกีแต่งเธอ
หรือน้องกลอยไปเป็นเมียน้อยนางขาย ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้งนาน
จดหมายไม่ได้เป็นมัน ขอบคุณที่ยังมีน้ำใจยัง
ปี้รสชาติเข้มข้น กลมกล่อม กลิ่นหอมฟุ้งของอาราบิก้าแท้
แววสำเนียงเอียงหูก็รู้ว่านาง
สำหรับผู้ที่เป็น โรคเบาหวานนะครับเนาะ
ข้าวพายุสงบแล้วก็จังสิได้เปิด
ฉลากสีทองหนึ่งชุดสองขวดแถมหมวกปิดหน้า
ลอง เอ เอ็ม นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ
สามารถที่จะใช้หัวใจที่เรามีอยู่นะคะ ให้มันแกร่งขึ้นมาได้
โอเคนะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ
ขอทุกคน
ยา เค เอส
ทีนี้ผมจะทดสอบเทปให้ฟังนะครับ
สุริยันจันทรา ที่จากฟ้ายังมีเวลา มาเยือน แต่ใจเธอที่เชื่อเชิญ ไม่กลับมาเยือนเหมือนสุริยัน จันทรา หรือรังเกียจว่าจน จึงไม่มีคน เขามาเมตตา โท เรามันชาวนา
ใช้ได้เลยนะครับ เทปโอเคนะครับ ทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถเสียบไฟได้นะครับ เสียบไฟบ้านก็คือไปซื้ออะแดปเตอร์หกโวลต์นะครับ มาเสียบได้นะครับ ตัวนี้นะครับ หรือถ้าไม่เสียบไฟบ้านก็ใช้แต่ถ่านก็ได้นะครับ เวลาเราเล่นเสร็จก็พับเก็บนะครับ กระทัดรัดมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ของแปลกๆสวยๆนะครับ มาจากญี่ปุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ